สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ก็กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับนี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว ก็ออกช่วงบ่ายๆนะครับทุกวัน วันนี้เป็นวันจันทร์วันเริ่มต้นทำงานใหม่ สำหรับสัปดาห์นี้และก็ตรงกับวันที่ห้า กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ อ่ะ ได้เวลาของรายการข่าวแบกดินนะครับล้อมวงเข้ามาก็จะคุยให้ฟังกัน เวลานี้อกสั่นขวัญแขวนก็มีกลุ่มหนึ่งที่อยากจะฉีดวัคซีนเพราะกลัวตาย แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่า ยังไงก็ไม่ฉีดป้องกันไว้ก่อน คือกลัวฉีดแล้วจะตายคาเข็ม ถามว่าคนตายคาเข็มเยอะไหมเยอะครับ หลายศพด้วยกันที่ตายคาเข็ม เรียกว่ารัฐบาลเผาฟรี <laughs> รัฐบาลเผาฟรีวัดเผาให้ฟรีครับแต่ไม่มีกระตังจ่ายว่างั้นเถอะ มันจิตตกกันไปทั่วหมดแล้วครับ มันถึงจุดที่รัฐบาลลอยแพประชาชนแล้วล่ะเว้ยตอนนี้ ทีนี้ญาติคาใจหลายเรื่องครับท่านผู้ชม กรณีที่ฉีดวัคซีน ที่รัฐบาลจัดหามาแล้วก็มีอาการไม่พึงประสงค์ถึงขั้นรุนแรงจนเสียชีวิต ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่า มีอยู่สามรายที่ไม่เป็นข่าวไปเยอะนะครับ ที่เป็นข่าววันนี้มีอยู่สามราย รายแรกได้แก่อสมบ้านแม่มะ ที่ฉีดวัคซีนชิโนแวคเข็มแรกเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายน และก็เช้าวันที่สองกรกฎาคมมีอาการปวดศีรษะรุนแรงครับและก็ช็อกหมดสติ แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาลเชียงแสน ญาติก็นำร่าง ของผู้เสียชีวิตไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ผลตรวจแพทย์ก็ระบุว่ามีเลือดออกที่ใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นบาง ซึ่งญาติได้นำศพกลับมาบำเพ็ญกุศล นะที่อำเภอเชียงแสนบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า ก็ญาติเสียทำไมจะไม่โศกเศร้าล่ะครับ ไม่ถึงคราวตาย แต่ก็มาตายก็เพราะไอ้วัคซีนเนี่ย ทุกคนแม้กระทั่งหมอเป็นแสนแสนคนนะ ล่ารายชื่อถึงนายกบอกให้เปลี่ยนวัคซีนให้เอาวัคซีนอย่างดีหน่อย เอาของอเมริกาที่ผลข้างเคียงเนี่ย มันมีน้อยหรือแทบไม่มีเลย อย่างโมเดอร์นาเนี่ยในล้านหนึ่งจะมีสักคนสองคนในล้านคนที่ฉีดนะครับหรือชีโนแวคก็ผลข้างเคียงก็น้อย อย่างน้อยก็เอาชีโนฟาร์ม อันนี้ก็ยังดีบ้าง แต่นี่ก็มีปัญหาตลอดครับ มีปัญหาตลอดญาติญาติก็โศกเศร้า ญาติก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ฉีดก็ไม่ตายใช่ครับอสมคนนี้ถ้าเขาไม่ฉีดก็ไม่ตาย แต่ไปฉีดก็ทำให้ต้องเสียชีวิต ซึ่งญาติเขาบอกว่ายอมรับไม่ได้อยากจะฝาก ให้ผู้ใหญ่เนี่ย และก็ฝากมาทางรายการบุญรวีตีข่าวให้ช่วยดูแลเยียวยา ให้กับครอบครัวพี่สาว ซึ่ง จะเป็นขวัญกำลังใจเช่นเดียวกับรายของลุงอีกคนหนึ่งครับอายุเจ็ดสิบสี่ที่พัทลุงอำเภอควนขนุน ก็ไปฉีดวัคซีนเหมือนกัน แต่นี่ไม่ได้ฉีดชิโนแวคเป็นไปฉีดแอสตราเซเนกา นาเมื่อเดือนที่แล้ววันที่สิบมิถุนา มีอาการปวดเมื่อยมีไข้สูงหมอบอกให้กินยาพาราเซตามอลเพื่อลดไข้ ต่อเมียมาก็มีอาการแขนขาที่ไม่มีแรงกระทั่งค่ำวันที่ยี่สิบมิถุนา มีอาการปวดบริเวณหน้าอกก่อนที่ญาติจะพบว่าเสียชีวิตในช่วงเช้าวันรุ่งขึ้น แต่เมื่อญาติทำเรื่องขอเยียวยาไปยังสปสช.แต่กลับได้รับคำตอบว่าผู้ป่วยอายุมาก และมีโรคประจำตัวเมื่อมีอาการไม่ไปหาหมอที่สำคัญคือไม่มีใบรับรองแพทย์ว่ามีอาการแพ้และไม่ได้ลง ในหมอพร้อมว่ามีอาการอะไรบ้างหลังฉีด นะก็เขาก็ไม่ให้ตังค์นะเขาหาเรื่องไม่ให้ตังค์ว่างั้นเถอะ ไม่ให้ตังค์ก็อ้างนู่นอ้างนี่ เนี่ยมันน่าเจ็บใจไหมมันน่าช้ำใจไหมล่ะครับ ที่พัทลุง อีกรายหนึ่งครับท่านผู้ชม <coughs> อีกรายหนึ่ง ก็เป็นรายที่สาม เป็นหญิงวัยหกสิบเจ็ดชาวอำเภอ คุระบุรีจังหวัดพังงาครับ เข้ารับการบริการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาที่โรงพยาบาลคุระบุรีชัยพัฒน์ จากนั้นเส้นเลือดในสมองก็แตกครับโอ้โห ต้องน่าตกใจครับเส้นเลือดในสมองแตกลูกสาวก็พาตัวไปส่งโรงพยาบาลตะกั่วป่า แล้วก็ใส่ท่อช่วยหายใจ หลังจากนั้นไม่รอดครับ ไม่รอดเสียชีวิตในเวลาต่อมา พอช่วงสายวันที่สี่กรกฎาคม คือเมื่อวานเนี่ย นางสาวปัทมา อายุสามสิบสองปีพร้อมด้วยครอบครัวก็เดินทางมารับศพ ของมารดาที่เสียชีวิต ท่ามกลางความโศกเศร้าโศกเศร้าและเสียใจแล้วก็ระบุว่า ถ้าวันนั้นหนูไม่พาแม่เนี่ย ไปฉีดวัคซีน ก็ไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้แม่ก็ไม่ตาย เสียใจค่ะ วันนี้ฉันเสียใจ เพราะว่าต้องเสียแม่ ซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัว ก็ญาติก็นำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัด นี่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆยังมีอีกเยอะครับ ยังมีอีกเยอะที่มีปัญหาเรื่องนี้ แต่รัฐบาลไม่มีคำตอบ เผาฟรีนะวัดก็เผาให้ฟรีอยู่แล้วไม่ได้รัฐบาลเผาฟรี แต่เงินเนี่ยมันต้องจ่ายเขา ไม่ใช่หาทาง เรียกว่ากลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งไปกลิ้งมา มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลในการปกครองบ้านเมือง มันเป็นหน้าที่ ไม่ใช่มาลอยแพกันอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง เกี่ยวกับเรื่องวัคซีนเหมือนกัน เขาไม่กล้าฉีดชิโนแวคไม่กล้าฉีดแอสตราเซเนกาก็ไปเสียเงิน ไปเสียเงิน ให้กับโรงพยาบาลเอกชนซึ่งเป็นวัคซีนทางเลือกที่จะเอาเข้ามาเนี่ย นะ ก็คือไอ้ไอ้โมเดอร์นา โมเดอร์นาที่กำลังจะเข้ามา ส่วนวัคซีนไฟเซอร์เนี่ย รัฐบาลเขากำลังขอซื้อกำลังซื้ออยู่ ตอนนี้ยังไม่มีวี่แววจะเข้ามาครับ ทีนี้ไอ้ความผิดพลาดตั้งแต่ต้นเนี่ยท่านผู้ชม การแก้ไขปัญหาผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอ่ะซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกช่วงแรกๆเนี่ย เขากำหนดให้วัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นวัคซีนเจ้าเดียวนะครับ ก็ เรียกว่าจึงไม่มีวัคซีนคุณภาพมากพอที่จะเร่งฉีดให้กับประชาชน วันนี้ก็ปรับแผนมาใช้วัคซีนแก้ขัดอย่างชิโนแวค ที่ประชาชนไม่ไว้ใจ นะมาใช้วัคซีนชิโนแวคเป็นวัคซีนหลักด้วย และก็มีการตายกันขึ้นแพ้แพ้แล้วก็ตายตายแล้วก็แพ้แพ้แล้วก็ตาย ตอนนี้เขาบอกว่าจะเตรียมซื้อวัคซีนเพิ่มอีกชิโนแวคอีกยี่สิบแปดล้านโดส ส่วนวัคซีนที่ประชาชนเรียกร้องอย่างโมเดอร์นาเนี่ย กลับถูกปิดกั้นอย่างล่าช้า ทั้งที่งานวิจัยหลายแห่งก็รับรองว่า มันสามารถจะรับมือไอ้โควิด สิบเก้า ได้มากกว่า กลับเป็นวัคซีนทางเลือกที่ประชาชนต้องเสียเงินใช้จ่ายเอง ซึ่ง ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทันทีที่ประชาชนกดเงินมัดจำค่าวัคซีนทางเลือก ก็เท่ากับว่าประยุทธ์เนี่ยกระทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ ผมเองไม่กล้าฉีดนี่สารภาพกันตรงๆไม่กล้าฉีดไอ้วัคซีน แอสตราเซเนกาหรือว่าชิโนแวค เมื่อวานนี้ก็ไปจ่ายสตังค์จองวัคซีนโรงพยาบาลเอกชนทั้งครอบครัวครับหก เจ็ด แปดคน ต้องตัดใจครับมีไม่มีก็ต้องตัดใจไม่อยากให้ต้องจากกันไปไม่อยากให้ญาติพี่น้องหรือลูกหลานหรือพ่อแม่หรือพี่ป้าน้าอาต้องจากครอบครัวไป ผมต้องตัดใจอย่างนี้ เพราะผมไม่เชื่อไอ้วัคซีน ตัวหลัก นะวัคซีนชิโนแวควัคซีนแอสตราเซเนกาผมไม่เชื่อ ก็เลยไปตามเขาก็คนก็จองกันเป็นหลายล้านคนนะตอนนี้เขาบอก แปดเก้า ล้านคน แล้วก็จะมาเดือนตุลาธันวาอะไรเนี่ย นะมันไม่มีทางเลือกแต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชน ไม่ควรจะต้องเสียเงิน เพราะการกระทำของรัฐบาลคราวนี้มันขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเจ็ด ที่บอกว่าบุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับการป้องกันและขจัดโรคติดต่ออันตรายจากรัฐ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย นี่ก็คือ กฎหมายในรัฐธรรมนูญ แล้วเวลานี้ก็เหมือนกับเราเนี่ยถูกทอดทิ้งจากรัฐบาล ถูกลอยแพจากรัฐบาลครับ นักวิชาการก็ดี คุณหมอซึ่งมีอาชีพเป็นหมอก็ดีหลายฝ่ายหลายคน เขาก็ออกมาท้วงติง เมื่อวานนี้รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรรณรัตน์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์ข้อความครับ ใน เฟซบุ๊ก บอกว่าเมียนมากำลังเผชิญระลอกสองที่หนัก คือติดเชื้อสูงสุดเท่าที่เคยระบาดมา สองพันสามร้อยสิบแปด คน จำนวนคนเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องล่าสุดอีกสามสิบห้าคน เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ ทั่วโลกติดเพิ่มอีก สามแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบ คนรวมตอนนี้ เป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านกว่าคนนะครับ ตายเพิ่มอีก ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด คนรวมแล้วยอดตายทั้งหมด ยอดตายทั้งหมด สามล้านกับสี่ล้านคน ห้าอันดับแรก ที่มีจำนวนติดเชื้อต่อวันสูงสุดก็คืออินเดียบราซิลอินโดนีเซียโคลอมเบียและรัสเซีย ส่วนสหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้ติดเชื้อ สามพันเก้าร้อย แปดสิบห้า คน น้อยกว่าของไทย ของไทยติดเชื้อ หกพัน กว่านะวันนี้ และตายห้าสิบกว่าคน ตายห้าสิบกว่าคน แต่สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ใหญ่มหาศาล เขาติดเชื้อเพิ่มขึ้น สามพัน กว่าคนเอง สามพัน กว่าคนเองตายเพิ่มอีกแค่สามสิบแปดตายน้อยกว่าคนไทยอีกคนไทยตายห้าสิบกว่า นี่สหรัฐอเมริกานะเพราะเขาใช้วัคซีนยี่ห้อดีก็คือโมเดอร์นาและไฟเซอร์ แล้วทำไมมึงไม่สั่งเข้ามาล่ะวะเนี่ย นี่ก็เป็นที่น่าสงสัยครับ อย่างฝรั่งเศสเนี่ย ติดเชื้อ สองพันห้าร้อย ตายเพิ่มอีกเก้าคน นะ ตายเพิ่มอีกเก้าคน อินเดียก็เป็นประเทศที่ใหญ่ใหญ่กว่าไทยหลายเท่ามีคนเป็นเกือบพันเป็นพันล้านนะมะ ตายเพิ่มอีกเจ็ดร้อยสี่สิบสามคนเห็นไหม แล้วถ้าเอามาเทียบอัตราส่วนกันเนี่ยกลายเป็นว่าของไทยเราเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งที่ติดเชื้อนะครับ อย่างรัสเซียเนี่ยรัสเซียเนี่ย ติดเชื้อเพิ่ม สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน ตายเพิ่มแค่หกร้อยสามสิบสี่คนเท่านั้นเอง แต่ของเราเนี่ยรวมแล้วมันตายเกือบ สามพัน คนนะครับ เกือบ สามพัน คน นี่แสดงว่าเราเดินทางมาผิดทาง เดินทางมาผิดทาง ที่ผมพูดนี่คือภาพรวมของโลก ในสัปดาห์ที่ผ่านมา มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกแค่ สามเปอร์เซ็นต์ และอัตราการตายเนี่ยลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เราดูภาพรวมกัน ทุกทวีปมีจำนวนการติดเชื้อใหม่ต่อสัปดาห์เนี่ยเพิ่มขึ้นหมดยกเว้นอเมริกาใต้ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตนั้นเพิ่มขึ้นในยุโรป แอฟริกาและโอเอเชียการติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นนั้นมาจากการเริ่มกลับประทุซ้ำในหลายประเทศไอ้สายพันธุ์ สายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียเนี่ย ซึ่งมันแพร่เชื้อได้เร็วที่สุดอย่างที่เรารู้กันอยู่ ทีนี้ปัญหาที่น่ากังวลก็คือ กลไกการบริหารจัดการระดับนโยบายของหน่วยงานรัฐ รวมถึงคณะกรรมการอนุกรรมการและคณะทำงานด้านวิชาการและที่ปรึกษา ล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชม กรณีมีข่าวแพร่หลายตั้งแต่ เมื่อคืนมั้งเมื่อคืนใช่ไหมเกี่ยวกับสรุปรายงานการประชุมซึ่งมีมติการประชุมเรื่องการนำวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่ได้รับการบริจาคมา สิบห้า ล้านโดส ให้ใช้ในกลุ่มเป้าหมายก็คือไฟเซอร์ที่เขาบริจาคมา และเป็นที่เคลือบแคลงก็คือ การไม่นำไปให้บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าไปฉีด ไม่รู้จะเอาไปใช้อะไร นะ คือถ้าหากเอาไปใช้ก็แสดงว่ายอมรับว่าวัคซีน วัคซีนเนี่ย ไม่มีผลในการป้องกันคือถ้าไปเอาให้บุคลากรทางการแพทย์ฉีดไฟเซอร์ฉีด โมเดอร์นา ก็แสดงว่าเฮ้ยไอ้วัคซีนชิโนแวค ขนาดหมอพยาบาลยังไม่ฉีดเลยเว้ย วัคซีนแอสตราเซเนกาหมอพยาบาลยังไม่ฉีดเลยเว้ย รัฐบาลกลัวอย่างนี้กลัวไอ้วัคซีนสองตัวนี้จะขายไม่ได้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ขาดหลักธรรมาภิบาล สื่อมวลชนยังไม่รู้เลยว่า โดสละเท่าไหร่สั่งซื้อมาเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่ หลักความยุติธรรมหลักธรรมาภิบาลมันต้องอธิบายให้ประชาชนเพราะมันเป็นเงินภาษีของประชาชนเวลานี้มีใครรู้บ้างไหมไม่มีใครรู้เลยครับ ว่ารัฐบาลซื้อมาโดสละเท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่ มันเป็นความลับผมก็ไม่ทราบเป็นความลับได้ยังไง นี่ก็คือเรื่องที่หลายคนเขาตั้งข้อสังเกตกัน ฟังแล้วก็เหนื่อยนะครับท่านผู้ชม ฟังแล้วก็เหนื่อยมาก และก็เครียดมากด้วย เพราะเห็นคนตายกันทุกวันคนป่วยกันทุกวัน และพอป่วยแล้ว ตาย ตายแล้วก็ไม่ได้ตังค์ ไปฉีดวัคซีนตาย ก็ไม่ได้ตังค์ ระยะแรกได้อยู่ศพสองศพมั้ง หลังจากนั้นรัฐบาลไม่จ่ายเลย บอกว่าเผาฟรี <laughs> เผาฟรีเว้ย เราก็อยู่กันแบบแบบอะไรที่ผมบอกอะ ลอยแพถูกลอยแพ ฉะนั้นมันก็ต้องสร้างภูมิต้านทานส่วนตัวอย่างที่ผมบอกมันไม่มีทางเลือกก็ต้องมาแนะนำอย่างนี้แหละ ภูมิต้านทานหมู่มันยังไม่มาก็ต้องสร้างภูมิต้านทานส่วนตัว ส่วนบุคคลก็คือในครอบครัว เราเป็นห่วงพ่อเป็นห่วงแม่เป็นห่วงญาติเป็นห่วงพี่น้อง ผมก็แนะนำเบต้ากลูแคน ถามว่าทำไมถึงแนะนำตัวนี้ ไม่ใช่ยี่ห้อนะครับมันเป็นงานทางวิชาการที่มหาลัยฮาร์วาร์ดและมหาลัยหลายแห่งเนี่ย เขาได้เอามาวิจัยและผ่านการวิจัย มีตั้งสามสิบกว่ารายงานครับที่เขาวิจัยแล้วบอกว่ามันดีที่สุดในการสร้างภูมิต้านทาน คือรับประทานไปแล้วเนี่ยนะครับไอ้เบต้ากลูแคนเนี่ยโดยเฉพาะ เบต้ากลูแคนเขาสกัดจากยีสต์ขนมปังเนี่ยปลอดภัย กินเข้าไปแล้วรับประทานไปแล้วมันไปสร้าง macrophage ภาษาแพทย์เขาเรียก macrophage macrophage แปลว่าเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่ มันไปสร้างในร่างกายเรา พอร่างกายเราได้รับสิ่งแปลกปลอมอย่างเช่นเชื้อไวลงไวรัสเชื้อราปรสิตอะไรเข้าไป ไอ้ macrophage หรือเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่เนี่ยมันจะปราดเข้าไป เกาะเชื้อไวรัสตรงนั้นและฆ่าเชื้อไวรัสทิ้ง มันสร้างภูมิต้านทานให้เราเหมือนกับเป็นทหารตำรวจที่มันดูแลร่างกายเรา สิ่งแปลกปลอมเข้ามามันเข้าไปฆ่าสิ่งแปลกปลอมเข้ามามันเข้าไปฆ่า เขาถึงเรียกว่า มันเหมือนเพชฌฆาตไง macrophage หรือ macrophage มันเหมือนเพชฌฆาตเข้าไปฆ่า ฉะนั้นเมื่อมันเข้าไปฆ่าเซลล์ไอ้เข้าไปฆ่าเชื้อไวรัส อย่างเช่นไอ้ไวรัสโควิด สิบเก้า นี่ก็เชื้อไวรัส เขาบอกว่าเชื้อไวรัสทุกชนิดที่มันช่วยได้ อยากให้ท่านศึกษาอยากให้ท่านดู หมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างโทรศัพท์มาเรามีเจ้าหน้าที่คุยกัน แล้วก็แนะนำสร้างภูมิต้านทานส่วนตัวก่อน ก่อนที่จะไปพึ่งรัฐ เพราะรัฐเนี่ยยังฉีดไม่ได้ฉีดได้บ้างไม่ได้บ้าง วัคซีนไม่พอมั่งไม่พอมั่งบางคนฉีดแล้วก็เดสมอลเล่แพ้วัคซีนบ้างอะไรบ้าง นะระหว่างที่เรารอผมก็ระหว่างที่ผมรอมอเดอร์นาซึ่งจองไปแล้ว ผมก็รับประทานในตัวนี้ใครที่สั่งซื้อไปแล้ว ก็รับประทานต่อได้ไม่ต้องไปหยุด สร้างภูมิต้านทานของเราสร้างภูมิต้านทานให้พ่อให้แม่ให้น้องให้ลูกของเราในบ้าน ช่วยตัวเองก่อน เพราะว่า ถ้าไม่ช่วยตัวเองเนี่ยเราไม่รู้ว่าสักวันหนึ่งใครจะจากเราไปในบ้านนี้ มันเป็นเรื่องเศร้าครับ พ่อจากแม่แม่จากลูกลูกจากปู่ลูกจาก ตาลูกจากอาลูกจากน้า มันเป็นเรื่องเศร้าผมเองก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแต่ละวันฟังแต่ยอดคนตายคนป่วยคนตายคนป่วยอยู่นั่นแหละครับ มันเป็นปัญหาที่เศร้าใจของคนไทยที่พึ่งรัฐบาลนี้ไม่ได้ ผมก็เลยต้องเอาเรื่องนี้ มาคุยให้ท่านฟังมีทางเลือก อีกอันหนึ่งก็คือแพทย์แผนโบราณแพทย์แผนไทย ที่เวลานี้ยาสมุนไพรเราเยอะแยะครับ และเป็นของดีซะด้วย สามารถจะรับประทานเพื่อสร้างภูมิต้านทานได้ ถ้าท่านไม่มีโอกาสไม่มีสตังค์ที่จะไปซื้อไอเบต้ากลูแคนท่านก็ไปดู ปรึกษานักโภชนาการได้เขาจะบอกเลยว่า เรากินอาหารอะไรที่สร้างภูมิต้านทานเราเอาภูมิต้านทานให้ดีก่อน เพราะคนเราเนี่ยภูมิต้านทานในเด็กภูมิต้านทานมันจะดีพอหลังอายุยี่สิบห้าภูมิต้านทานมันจะลดลงลดลงลดลงจะเห็นว่าคนสูงอายุเนี่ย จะเจ็บป่วยกันมาก เป็นเบาหวานเป็นชาปลายมือปลายเท้าเป็นภูมิแพ้เป็นโรคมะเร็งนู่นนี่นั่น ฉะนั้นไอ้เบต้ากลูแคนเนี่ยนักวิชาการของไทยซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์อย่างเช่นผมยกตัวอย่างศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน คุณหมอศักดิ์เป็นอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข ท่านเป็นหมอแผนปัจจุบันนี่แหละท่านบอกรักษาเคมีบางทีมันไม่ได้ผล ท่านเลี้ยวไปแพทย์ทางเลือก ไอ้เนี่ยเขาเรียกแพทย์ทางเลือกครับ เขาก็ไปเห็นผลงานของมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์อะไรต่างๆซึ่งเขามีรายงาน สามสิบกว่ารายงานครับ สามสิบกว่าการวิจัยว่าไอ้เบต้ากลูแคนมันสร้างภูมิต้านทานได้ มันช่วยได้ นะมันช่วยได้มันเขาใช้คำนี้ครับ เขาใช้คำว่าป้องกันและรักษา ป้องกันก็คล้ายๆกับอาหารเสริมรักษาก็เหมือนกับยา เบาหวานชาปลายมือปลายเท้าภูมิแพ้มะรงมะเร็ง นะ และตัวเนี้ยเบต้ากลูแคนเนี่ยมันเคยสู้กับสงครามเชื้อโรค จำโรคแอนแทรกได้ไหม ครั้งหนึ่งสหรัฐอเมริกาประธานาจอร์จประธานาธิบดีจอร์จบุชสู้กับไอ้ซัดดัมแห่งอิรัก ยังไงอิรักมันก็สู้ไม่ได้มันก็ผลิต ไวรัสเหมือนกับไวรัส ไวรัสเนี่ยเขาผลิตมา มาจากจีนหรือมาจากสหรัฐอเมริกาหรือมาจากในห้องแลบนอร์ทแคโรไลนา เหมือนกัน นะผลิตมาเพื่อจะขายวัคซีนหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ก็เหมือนในซัดดัมมันผลิตไวรัส นะเขาเรียกโรคแอนแทรก ใส่ไปในรูปแป้งแล้วก็ใส่ซองจดหมายจ่าหน้าซองถึงคนอเมริกันเพราะมันต้องการทำลายอเมริกัน ส่งไปใครฉีก ซองจดหมายอ่านเจอแป้ง ไม่เหลือแล้วครับตายติดเชื้อไวรัส ไม่มีอะไรไปสู้กับมัน จนมหาลัยฮาร์วาร์ดและก็สถาบันต่างๆเขาก็แนะนำว่าเอาทดลองมาแล้วหลายปีเอาไอ้เบต้ากลูแคนไปสู้กับมัน ท่านเชื่อไหมปรากฏว่าเบต้ากลูแคนชนะครับ ชนะเชื้อไวรัสชนะโรคแอนแทรก ซึ่งเป็นโรคไวรัสชนิดร้ายแรงที่สุดเมื่อหลายปีก่อน ฉะนั้นผมจึงเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพื่อให้ท่านสร้างความมั่นใจ นะ เรื่องราวมันมีมากกว่านี้ครับแต่เวลานี้คงเล่าได้ไม่หมดไม่หมดไม่ไม่ไม่มาก เอาจดเบอร์โทรศัพท์ทั้งสองเบอร์ไว้แล้วโทรศัพท์เข้ามา เขาจะมีเจ้าหน้าที่อธิบายให้ท่านฟัง เพื่อเป็นวิทยาทาน ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการบุญรวีตีข่าวช่วงบ่ายๆก็ว่ากันทุกวันและก็ช่วงเช้าคึกคักหน่อยดุเดือดเผ็ดมันหน่อยนั่นก็คือรายการ ข่าวทะลุไมค์ ก็ชมกันได้ทั้งสองคลิปทั้งสองรายการ นะ ท่านว่างเวลาไหนก็เข้าไปชมเวลานั้นขอบพระคุณที่ช่วยกันแชร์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 ช่วยกดกระดิ่งและก็ช่วย ติดตามกดติดตามครับจะได้ไม่พลาดบุญรวีตีข่าว นะแล้วก็ช่วยกันดูโฆษณาด้วยนะอย่างนี้ก็ต้องขอร้องกันสำหรับแฟนคลับทั้งหลายลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับ